คือข่าวลงในหนังสือพิมพ์คุณไปคิดเอาเองแล้วกันว่าคุณผู้ชายคนนั้นเขาอยู่กับอะไรทำไมลอยไปแบบอื้อหือ มันก็ถูกใครยึดไปนะวิญญาณถูกใครยึดไป มีคนถามไหนไหนคุณลุกขึ้นถามใหม่ซิว่าอะไรนะที่คุณ ตึ๊ดๆอ่ะ คุณถามซิว่าปัญหาของคุณเนี่ยคำถามคืออะไร
ที่ใจจะอยู่ที่ไหนคะสำหรับคนที่เขาเป็นสมองตายอะค่ะ
ถ้าสมองเขาตายที่เขาเรียกว่า vegetative state ใช่ไหม วิญญาณของเขาอยู่ที่ไหน ตรงนี้นะคะ ดิฉันจะตอบให้ได้ดีที่สุดถ้าดิฉันอยู่ในสภาวะนั้น คือเป็นลูกกะหล่ำปลีไปแล้วดิฉันก็จะมาตอบคุณ <laughs> เพราะดิฉันเนี่ยนะตอบไม่ได้คือคือถ้าตอบเนี่ยนะในลักษณะของ ของทางพุทธศาสนาเรา นะคะทุกคนเนี่ยนะมีตรงนี้ทั้งนั้นแต่ถ้าสมมุติว่าตัวกายชำรุด โดยเฉพาะสมอง โดยเฉพาะสมองนะคะถ้าชำรุดเนี่ยนะคะก็หมายความว่าตัวนี้เนี่ยไม่สามารถสื่อสารกับข้างนอกได้ นะคะตัวใจเนี่ยไม่สามารถสื่อสารกับข้างนอกได้เดี๋ยวนะถ้าให้ดิฉันเนี่ยพยายามหารูปดิฉันจะหารูปให้คุณนะคะมีผู้ชายคนหนึ่งอันนี้อันนี้ตรงกับเรื่องนี้เลย ตรงกับเรื่องนี้เลยแต่ว่าภาพของเขาอยู่ที่ไหนเอ่ยภาพของเขาอยู่ที่ไหนเอ่ยดิฉันยังไม่สามารถ คิดออกว่าอยู่ที่ไหน มีผู้ชายคนหนึ่งนะคะตอนนั้นเนี่ยอายุแค่ สิบ เท่าไหร่เอ่ย สิบสอง ปี นะคะสิบสอง ปีเนี่ยนะเกิดอะไรขึ้น ตอนนั้นเนี่ย เกิดไวรัสเกิดสภาวะอะไรเนี่ยนะอย่างหนึ่งเนี่ยนะ attack เขาอ่านี่เจอละ มาติน ถือโอกาสพูดเลยนะ นะคะเล่าเรื่องของมาตินให้ฟังใช่ไหมมาตินเนี่ยอายุแค่สิบสองเองตอนนั้น สิบสองเองเนี่ยนะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยจู่ๆเนี่ยนะเขาชักกระแดกกระแดกขึ้นมาอุ้ยก็ตกใจตกใจนี่นะ พ่อแม่วิ่งพาเข้าเนี่ยโรงพยาบาล นะพาเข้าโรงพยาบาลแล้วอะไรต่ออะไร <coughs> เนี่ย แล้วปรากฏว่าในที่สุดเอ่อ อีกกี่ปีเนี่ยนะต่อมาเดี๋ยวนะยี่สิบกว่าปีต่อมาตอนหลังนะคะตอนหลังเนี่ยมาตินเนี่ยออกมาแล้วอะถึงเป็นคนเล่าเล่าเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยว่า วันที่เขาชักชักเนี่ยนะกระแดกกระแดกแล้วก็รีบพาไปโรงพยาบาลนะคะแล้วหมอก็วางเขาตรงนี้ พ่อกับแม่อยู่ตรงสองข้างเตียงนะคะคุยกันคุยกันเช่นนี้ว่าคุณจะเอายังไง ลูกคุณเนี่ยสมองพิการแล้วนะคะลูกคุณสมองพิการแล้วเออตอนนี้เนี่ยเขาอยู่ได้ก็เพราะเครื่องช่วยหายใจ คุณจะยังเสียให้เสียบปลั๊กต่อไปไหมให้เขาหายใจต่อไปไหมหรือว่าคุณจะปล่อยให้เขาไป พอแม่เขาฟังเช่นนั้นเขาบอกไม่ได้เขาไม่เขาไม่ไม่ได้ลูกเพิ่งอายุ 12 นะเขายอมรับไม่ได้ที่จะปล่อยให้ลูกตาย ใช่ไหมฉะนั้นก็เลยรับกลับมาที่บ้านแล้วก็ดูแล นะคะดูแลไปดูแลแค่เดือนเดียวเขาไม่ไหวเพราะว่ามัน ยี่สิบสี่ เจ็ด เลยยี่สิบสี่ชั่วโมงเจ็ดวันตลอดเวลานะคะในที่สุดก็เลยต้องเอามาตินเนี่ยไปไว้ในสถานที่เขารับเลี้ยง นะคะคนที่มีปัญหาอย่างนี้ก็คือป้อนข้าวป้อนน้ำอะไรต่ออะไรนะคะตรงนี้ก็คือเรื่องแต่มาตินเนี่ยมันเล่าทีหลังเนี่ยว่า ว่า วันนั้นน่ะวันนั้นที่ทั้งพ่อทั้งแม่ตกใจแล้วก็คุยกันนะคะคุยกันเนี่ยว่าจะดึงไอ้นั่นออกมาไหมเขาบอกในตัวเขาอะข้างในของเขานะคะก็คือทอมกับเจอรี่เข้าใจไหมข้างในของเขาคือทอมกับเจอรี่อะคือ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 ธาตุรู้อะตัวใจของเขายังอยู่นะเจอรี่ก็ยังอยู่เขาบอกว่า ขณะที่เขาบอกว่าหมอบอกแม่เนี่ยบอกว่าจะดึงไหมจะให้ดึงไหมเขาบอกเขาตะโกนลั่นเลยนะ ตะโกนลั่นเลยบอกแม่แม่แม่ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่อย่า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 ให้เขาดึงปลั๊กออกผมยังอยู่ผมยังไม่ตายผมอยู่ตรงนี้ผมอยู่ตรงนี้ เขาบอกเขาร้องกรี๊ดเลยอยู่ข้างในอ่ะแล้วพยายามจะสั่นหัวให้มากที่สุดเลยนี่ไงนี่ไงเนี่ย แต่ลักษณะที่มาตินเขาบอกเขาพยายามทุกอย่างเนี่ยที่จะสื่อสารออกมาข้างนอกเนี่ยให้เขารู้ว่าว่าฉันยังไม่ตายเนี่ยปรากฏว่าสิ่งที่คนข้างนอกเห็นก็คือร่างที่นิ่ง ร่างที่นิ่งที่เขาไม่สามารถอะไรทั้งสิ้นนั่นคือสิ่งที่คนข้างนอกเห็น แต่ในโลกข้างในของมาตินเนี่ยก็คือว่าโอ้ยเสียงทอมกับเจลลี่ยังไงก็อย่างนั้นเลยเข้าใจไหมเหมือนกันเดี้ยเลยแล้วเขาพยายามทุกอย่างทุกอย่างปรากฏว่าเขาตะโกนร้องร้องไม่มีใครได้ยิน ไม่มีใครได้ยินเพราะ สะพานหักเข้าใจไหมเพราะว่า ร่างกายชำรุดไอ้ส่วนที่ชำรุดเนี่ยก็คือสมองอะไรต่ออะไรเนี่ยมันชำรุดฉะนั้นการสื่อสารเนี่ยจากโลกข้างนอก นะข้างในออกมาข้างนอกมันจึงเกิดไม่ได้เข้าใจไหมนะคะโอเคแล้วทีนี้มาตินก็ถูกพาไปไว้ที่ไหนอ่ะในสถานที่เขาเลี้ยง พาไปอยู่บ้านเนี่ยเนี่ยแล้วก็สถานที่เขาเลี้ยงฉะนั้นทุกวันนะคะเนี่ยมาตินเนี่ยลักษณะตอนนั้นก็คืออย่างเงี้ยชักกระแดกกระแดกฉะนั้นโลกของเขาก็บอกว่าโลกของผมเนี่ยก็คือเพดาน โลกของผมทั้งวันก็คือเพดานวันที่ตื่นเต้นที่สุดนะคะก็คือวันที่เห็นแมลงหรือเห็นตัวอะไรเนี่ยนะมันเดินผ่านเพดานมาวันนั้นคือวันที่ตื่นเต้นที่สุดของผมซึ่งว่าสะพานตาของเขาไม่หักเข้าใจไหม สะพานตาของเขาอ่ะไม่หักคือเขาเห็นหูเขาก็ยังได้ยินเสียงแต่ว่าทั้งหมดข้างในเนี่ยนะมันต้องทำงานเชื่อมกับสมอง ตรงนี้ขันธ์ห้านะมันทำงานอย่างแนบแน่นมากมันต้องเชื่อมกันแต่ถ้าสมองเนี่ยนะมันชำรุดแล้วเนี่ย มันก็ช่วยไม่ได้มันก็ทำอะไรไม่ได้ฉะนั้นชีวิตของเขาทั้งชีวิตก็คือว่าถูกกักไว้ข้างใน ทอมกับเจอรี่ของเขาว่าถูกกักไว้ข้างในเป็นโลกส่วนตัวโดดเดี่ยวเนี่ยของตัวเองแล้วสิ่งที่เศร้ากว่านั้นเนี่ยคนน่ะ พยาบาลส่วนมากก็คิดว่าคิดว่าเขาคือคือตายแล้วไงคือถ้าในการวิเคราะห์ของฝรั่งก็คือว่ามาร์ตินเนี่ยตายแล้วอ่ะเพราะว่ามันเป็นลูกกะหล่ำปลีไปแล้วเพราะว่าจิตใจคือสมองสมองคือจิตใจใช่ไหมฉะนั้นถ้าสมมุติว่าสมองตายก็คือตายแล้วอ่ะก็คือตายแล้วแต่ที่จริงทอมกับเจอรี่ของเขาคือตัวใจซึ่งเป็นตัวจริงยังไม่ได้ตาย เอ้ยมันยังอยู่อ่ะแต่ถูกขังอยู่ข้างใน แล้วก็ที่เศร้ากว่านั้นเนี่ยเขาบอกว่าวันที่พยาบาลเนี่ยนะมาป้อนป้อนพวกป้อนข้าวป้อนน้ำป้อนซุปอะไรต่ออะไรอ่ะคิดว่ามาร์ตินเนี่ยนะรับรู้อะไรต่ออะไรไม่ได้แต่ที่จริงการรับรู้ของเขายังมีอยู่เพียงแต่ว่าสมองชำรุดก็เลยสื่อสารไม่ได้ทีนี้พยาบาลเนี่ยมาถึงนะบางทีซุปร้อนๆเนี่ยนะก็จึ๊กจึ๊กจึ๊กเข้าไปไม่คิดว่าเขาเนี่ยรู้ทีนี้มาร์ตินร้อนไงฝีปากเขาลิ้นเขาอะลวกเขาแล้วเขาพยายามจะบอกบอกว่าโอ๊ยมันร้อนร้อนร้อนฉันเขาก็กรี๊ดอยู่ข้างในเนี่ยคนเดียวพยายามที่จะบอกแล้วทุกครั้งเขาจะพยายามสั่นหัวแบบไปมาที่ที่จะให้คนเนี่ยดูว่าฉันยังอยู่ฉันยังอยู่ตรงนี้อ่ะใช่ไหมปรากฏว่าไม่มีใครมองเห็นเขานอกจาก physio คนหนึ่ง physio คนหนึ่งเนี่ยเขาเป็นนักกายภาพบำบัดใช่ไหมเพราะว่าอยู่อย่างนั้นเนี่ยนะเขาจะต้องมายืดแข้งยืดขาอะไรต่ออะไรเขาก็มายืดและเขาเป็นคนที่เรียกว่ามนุษยสัมพันธ์ดีถึงแม้มาร์ตินเป็นอย่างนี้เขาคุยด้วย เขามีเมตตากรุณาสูงเขาก็คุยกับมาร์ตินเนี่ยเหมือนมาร์ตินเป็นคนธรรมดาอะไรนะมาร์ตินวันนี้เป็นยังไงอะไรต่ออะไรเนี่ยก็พูดไปเรื่อยปรากฏว่าพอเขาเห็นสายตาของมาร์ตินเนี่ยนะที่เหมือนกับ ตอบรับมา response เนี่ยตอบรับเนี่ยเขาก็มองนะแล้วพยายามที่จะพูดอะไรกับมาร์ตินปรากฏว่า แววตาของเขาอะตอบรับเขาก็รีบวิ่งไปหาหมอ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 มาดูนี่ฉันเข้าใจถูกหรือเปล่าเนี่ยมาร์ตินเนี่ยนะเขายังมีไอ้ไอ้คลื่นสมองนะเพราะว่าตาของเขาเนี่ยตอบรับเนี่ยมาดูสิปรากฏว่าหมอมาเห็นตรงนั้นแล้วโอเคจากนั้นจะต้องมีการอะไร พอหลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มที่จะศึกษามาร์ตินช่วยมาร์ตินเนี่ยเอาเอาเป็น cut the story short นะคะเล่าให้สั้นหน่อยก็ก็คือว่า หลังจากนั้นเนี่ยห้ามาร์ตินจะต้องเข้าห้องผ่าตัดเนี่ยอีกตั้งห้าครั้งผายนู่นผายนี่อะไรต่ออะไรแล้วก็ในที่สุดเนี่ยพากลับบ้านแล้วคุณดูสิแล้วในที่สุดเนี่ยมาร์ตินเนี่ยออกจากตรงนี้จากอายุ สิบสอง ออกมาอีกทีอายุ ยี่สิบแปด กี่ปีอะ สิบหกปีแห่งความหลัง ใช่ไหม สิบหกปีแล้วคุณดูสิออกมายังหล่อเหลาเลยอ่ะ เข้าใจไหมตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการใช้วิถ้าถ้าพูดถึงภาษาของทางพุทธเรานะก็คือใช้วิบากกรรมเก่าอ่ะ ใช้วิบากกรรมเก่าเข้าใจไหม นะคะ ตรงนี้ไง ใจเป็นนายกายเป็นบ่าว ใจเป็นนายกายเป็นบ่าวฉะนั้นตัวจริงของเขาอะในลักษณะนั้นอะมาตินยังอยู่ที่จริงมาตินเนี่ยเป็นคนโจฮันเนสเบิร์ก South Africa นะคะแล้วผู้หญิงคนนี้เนี่ยเออเป็นน้องสาวเนี่ยของผู้ชายคนหนึ่งที่ช่วยมาตินอยู่ในเรื่องเออสภาวะของเขายังไงก็ไม่รู้ล่ะแล้วก็มาเจอกันแล้วในที่สุดแต่งงานกันน่ะแล้วก็ย้ายมาอยู่อังกฤษเนี่ยกลายเป็น happy ending อ่ะ เข้าใจไหมนะคะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยดิฉันเห็นว่ามันสามารถตอบคำถามของคุณได้ คือถ้าวิเคราะห์ตรงนี้นะคะเรื่องของมาตินตรงนี้เนี่ยนะถ้าคุณไปถามทางด้านการแพทย์เขาไม่มีคำตอบให้ เขาไม่มีคำตอบให้เพราะว่าเขาพิจารณาแค่หนึ่งขันธ์ กับห้ายตนะฉะนั้นจิตใจอยู่ที่สมองสมองอยู่ที่จิตใจฉะนั้นถ้าสมองตายก็คือตายหมด ก็คือตายหมดเลยคือคือตอนนั้นถ้าเขาดึงปลั๊กออกมาตินก็คือไปอ่ะก็คือตายอ่ะถูกบังคับว่าต้องไปเข้าใจไหมเพราะว่าร่างกายก็คือใช้ไม่ได้แต่อย่างน้อยที่สุดร่างกายนี้ก็ยังถูกเรียกว่าเลี้ยงมาเลี้ยงมาจนกระทั่งผ่านเจ้าวิกฤตเนี่ยของเขาใช่ไหมผ่านวิบากกรรมของเขาก็ยังออกมาได้อย่างเงี้ยแล้วเรื่องอย่างนี้นะที่คนเนี่ยเข้าอาการโคม่าเคยได้ยินไหมคนนอนอยู่ในโคม่าบางทีเนี่ยยี่สิบสามสิบปีสามสิบปียังออกมาได้นะ ออกมาได้แต่ในช่วงนั้นเนี่ยในกรณีของมาตินเนี่ยอันนี้มันชัดเจนเพราะเขาออกมาเล่าเองไงว่าเขายังอยู่กับตัวเองเข้าใจไหมเขายังไม่ได้ไปไหนแต่คนที่เป็นอยู่ในอาการโคม่าเนี่ยเอ่อตัวใจของเขาวิญญาณขันธ์วิญญาณธาตุเนี่ยจะออกมาหรือเปล่าตรงนี้ไม่รู้แต่ที่น่าสังเกตนะคะมีบางคนแล้วก็อานอนไปนะยี่สิบปีกลับออกมาพูดอีกหนึ่งภาษาที่ไม่เคยพูดมาก่อน ไม่เคยพูดมาก่อนเลยอาจจะอาจจะนอนตายในลักษณะพูดภาษาอังกฤษแต่พอกลับมาแล้วนะอังกฤษก็ยังพูดได้อยู่แต่พูดภาษารัสเซียได้แบบแบบปลอเลยอะนะตรงนี้ตรงนี้ไม่เข้าใจแล้วบุคลิกอาจจะเปลี่ยนถ้าถ้าบุคลิกเปลี่ยนด้วยพูดภาษาใหม่ด้วยอาจจะเป็นวิญญาณอีกดวงหนึ่งก็ยังได้ อีกดวงหนึ่งก็ยังได้ที่ที่ไม่ใช่ตัวเดิมไม่ใช่ตัวใจเดิมอะแต่ว่ามาใช้ร่างอันนี้เนี่ยอันนี้ก็เป็นได้อันนี้เนี่ยเราสามารถวิเคราะห์กันแบบชาวพุทธของเราแต่ถ้าเป็นของฝรั่งเขาไม่วิเคราะห์เลย เขาเขาไม่มีความรู้เขาเขาอธิบายเขาอธิบายลักษณะของมาตินไม่ได้แล้วอธิบายพวกที่โคม่าเนี่ยนะยี่สิบสามสิบปีแล้วลุกขึ้นมาไม่ได้ใช่ไหม ใช่ไหมเพราะว่าสมองของเขาจะบอกว่าเขาชำรุดเขาตายมันก็ไม่ได้ตายแล้วมันคืออะไรตรงนี้แหละคือความเรียกว่ายังไม่ลงตัวนะคะของความรู้ทางโลก เพราะว่าเขาคิดว่ามันเพียงขันเดียวโอเคนะคะนี้ตอบคุณได้นะคะตอบคุณได้โอเค เอ่อ มีคำถามอะไรอีกไหมคะ คำถามเนี่ยดีนะคะทำให้ดิฉันเนี่ยเปิดโอกาสให้ดิฉันเนี่ยเอาเรื่องที่อาจจะไม่ได้พูดมาก่อนนะคะนำขึ้นมาพูด อ่ะถ้าไม่มีนี่เราเข้าใจแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาฝึกเอออันนี้เนี่ยต่อนะคะ เราจะมาฝึกตรงนี้ต่อ ที่สำคัญนะคะเราคุณต้องพยายามแยกนะคะแยกประธานออกจากกรรมถ้าคุณแยกประธานออกจากกรรมตรงนี้ได้เนี่ยมันจะเร็วอ่ะทีนี้เราจะมาพูดเรื่องบริกรรม